ต้องใช้ทั้งกลางวันกลางคืนด้วยไหม เราใช้ชีวิตกลางคืนด้วยไหม เออ ตัวนี้ป้องกันอะไรบ้าง ยู วี เอ ยู วี บี แต่หน้าเราเจออะไรบ้าง ยู วี เอ ยู วี บี Blue Light ไอ อาร์ ซึ่งอันเนี้ยมันได้สองตัวไง เพราะฉะนั้น Blue Light ไอ อาร์ เราต้องมาเจอกับน้องกันแดดเขา เราจะต้องมาเจอกับน้องกันแดด เพราะน้องกันแดดตัวนี้เป็น Broad Spectrum Sunscreen ซึ่งป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี Blue Light ไอ อาร์ แสงจอคอม แสงจอมือถือ แสงจอทีวี ไปที่เป็นไอความร้อนทั้งหมด น้องเขาป้องกันได้หมดเลย หรือใครนะคะที่จะต้องทำครัวตลอด อยู่ในห้องครัวเยอะมากๆนะคะ ต่อให้เป็นห้องครัว indoor นะคะ ก็มีอินฟราเรด ซึ่งอินฟราเรดกับ blue light จะทำให้เกิดฝ้าฝังลึก เราใช้ชีวิตกลางคืนด้วยไหม เออ อย่างมันจะมีแบบที่เกดจะต้องไปงานแต่งงานใช่ป่ะ เกดจะต้องไปงานแต่งงาน แล้วคือในงานแต่งงานอ่ะมันต้องมีสปอตไลท์ มันจะต้องนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ย ถ้าเกดจะต้องออกงานตอนกลางคืน เกดยังทากันแดดอยู่นะคะ ถ้าเกดจะต้องออกงานตอนกลางคืน เกดยังใช้กันแดดอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะนอน เราอะห่างจากทีวีเยอะอยู่ เราก็ไม่ต้องใช้แล้ว เราก็ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ